สวัสดีพี่น้องปองปายเบิร์สผู้ทุกคน วันนี้พบกับสอง บาวันจำปาสักเนาะ
อืม ประมาณ
เราสิมากิน กับข้าว
กินเบิดจะบ่เลย
กับข้าวตอนค่ำข้าวแลง บ่แลงปานใดดอกค่ำแล้ว
แดงแต่เฮิง
สองทุ่มแล้ว
กันเดือนแต่
เลิกงานแต่ห้าโมงยังบ่ทันได้กินข้าวเอ้ย ได้สิรวยนำเขานี่
แต่เรื่องเศร้า ไปได้
เฮ็ดงานก็ใช้ไปธรรมดา มากินนำกันทุกคนแซ่บๆนำกัน อืมเริ่มสิหิว อันนี้เป็น เพิ่นหยังวะ เพิ่นผัดเครื่องในเนี่ย
ก็น่าไกล
ผัดเครื่องในไก่ใส่พริกหยวก อันนี้เป็น
มันนั่นนี่ใหญ่งานอยู่ใช่ไหมเพราะว่าปีนงานมันไปเหรอ
ย่าง หูหมูเด้อพี่น้อง กับแกล้มชั้นดีเลยล่ะ
นะ
กินกับข้าวหุง เอามาแซ่บนำกัน อย่าเว้าหลายอย่าห่าง กินเลย กับข้าว ก็สิประมาณมีแต่ผัดซื่อไปซื้อเอาครับไปซื้อเขาเอาเด้อบ่ได้เฮ็ดเอง เมื่อก่อนเคยเฮ็ดอยู่ แต่เดี๋ยวนี้บ่ได้เฮ็ดแล้ว
นี่แม่หัวกินวันกัน
อืม
แม่ นี่กินข้าวกับหยัง
สวยนำกัน
ฮะ
อืม
กินวัน
อร่อย
วันเสือ เจ้าอยากเขาแหละ
กินผู้เดียว
อืม
เลิกงานแต่ห้าโมงพี่น้องเอ้ย ทันได้กินข้าวอยู่ คาตั้งแต่โฆษณา ยามหม่อง หูหมู กินกับข้าวเหนียวแซ่บ กินกับข้าวสวยก็แซ่บ มึงกินบ่ เอาไหม
ไม่กินตำบักหุ่ง
มันขูดเป็นไหมตำดิ
ขี้ขลาด ขี้ขลาดนะน้ำยังขาดไม่อาบ น้ำยังขาดไม่อาบมากี่โผล่ก็โผล่ลงไปขี้ขลาดเลย ยาโผล่เอาขี้ขลาด เหนื่อย
ผัดเครื่องในหมู เครื่องในไก่ ว่าสิไปซื้อก้อย เบิดก่อนไปบ่ทัน
อย่างนี้นะ
กินกับตำบักหุ่งคือสิแซ่บเนาะ หูหมูนี่
อีหยัง สบายสบายลูกเจ้าเฮ็ดงานบ่ได้ก็หนีออก เนี่ย นั่งเฮ็ดงานอยู่มันสิย้ายอยู่มื้ออีก
ว่าสิซื้อก้อยมากินก็ครับ เบิดก่อนซ้ำ ไปบ่ทันสองทุ่มน่ะ
นี่สิย้ายมันย้ายดีแท้
มีอยู่ร้านหนึ่งอะ ร้านนั้นแซ่บอีหลีแต่ว่า
เฮ็ดงานหม้องใดก็สิย้าย
ต้องรอคิวสามสิบคิว เลยบ่รอ ตัดสินใจซื้อหูหมูมากินจ้อย กับอันนั้น
ย้ายว่ามันสิมันสิอยู่บ่จักว่าย้ายมันบ่ได้ง่ายนะย้ายงานนะมันไปเริ่มงานใหม่อีก
ผัดเครื่องในไก่
ข้อยเองคนข้อยบ่ได้มื้อหนึ่งข้อยบ่ได้หยุดบ่ได้หยังข้อยก็บ่ได้ข้อยได้อยู่บ่คุ้มค่าหนึ่ง
กินตอนแลงนี่แล้วตอนเช้าแม่นบ่
ได้กินพักห้าพันกว่า
เพราะวันเป็นคนที่บ่มักกินข้าวยามเช้า
วันหยุดเสาร์อาทิตย์เลาก็หัก
ไปกินอีกเทื่อหนึ่งก็ตอนเที่ยง
วันหยุดธรรมดาเลาก็บ่หัก
ก็กลับมาอีกเลิกงานตอนแลง
วันหยุดหลายก็หักอยู่แล้ว
ทุ่มหนึ่งบางเทื่อก็ห้าโมง บ่มีผักแกล้ม
เงินข่อยใช้บ่พอสิบ่ไปใช้เบิด เงินข่อยเด้ข่อยโอนมาแต่ละเทื่อใช้บ่พอสิบ่ ใช้บ่ติ บ่ได้บ่มีปลามีปูกินซะบ่ บ่ได้ซื้อปลาซื้อปูให้เขากินซะบ่ ฮะ
นี่อิ่มเลยพี่น้อง
กินบ่
อันนี้เป็น หวานนะนะ มันสิเป็นเผือก ล้างคอด้วยของหวานเนาะ บ่ได้กินหวานโดนเลย หอม หอมกะทิ
ซื้อข้าวมานำข้อยกินข้าวอีกแล้ว
นี่แซ่บอยู่เดะ มีหยังมาใส่เดะของแต่งจริง หวานมัน เฮ้ยเจ้าบ่กินบ่
บ่ข้อยกินแต่ตำบักหุ่ง
บ่กินเบิดเด้อนี่ น้ำหวานนี่
เออ
ฮะ
อืม ข้อยอยากกินตำบักหุ่ง ตำให้กิน บ่อยาก กินอิ่ม กินเดียวข้อยก็อิ่ม
โอ้ได้อยู่หรอกตัวตัวไม่น่าหาโอ้โหให้ไปใส่เนาะให้ต่อไปบ่ได้เนาะใส่ใส่ใส่แกกันแล้ว
อย่าให้เขาใส่
กัน ได้
อย่าให้เขาใส่เด้อเบิด หลับเดะ บ่หลับแล้วเขามาหา ยาปลุกข้าว พวกใส่เบ็ดน่ะ
โอ้ยโอ้ยต้มเป็นต้มใส่เทียขนาด
เจ้าคือบ่ให้อีพ่อใส่เองคันซั้น
ก็ใส่จังใส่แล้วก็กิน
เจ้าหั้นเดะ เจ้าก็กินอยู่แม่นบ่
นี่นะต้มจะพอดีแล้วใส่ใส่
อ๋อ ใส่
ใส่ได้อะไรนะ
ใส่สิบกว่าลังมันก็ได้กินนั่นแหละ คันบ่อยากอันนั้น
หากินได้จะขัง
ข้อยก็อยาก เมือเขาก็เมือแล้วลักเขาจะกบจ้ะ ฮึ ยัดอั่ว ผัดกะเพราหั้นแหล้ว แนวข้อยมัก
ว่าต้มมือปลาสดพอดีไม่ได้เฮ็ดกินนะคือบ่ยากแล้วต้องยางหาเราเก็บเงียบไปเงียบแล้ว
ซุมื้อจั่งเฮ็ด เอาเป็นหลายแต่วันนี้เขาก็ลักคือกัน อื้อ
มันคือปลาตอไปไปก็เลยที่ฝ่ายบ้านเบิดเขาให้เองเบิดบอกนี่บาทบาทกัน
แม่ แม่ทองซุมื้อเลาบ่ได้เป็นหยังแล้วบ่ เลาเป็นแล้วติ
เบิดพี่น้อง อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ สิไว้เพียงเท่านี้เนาะ ขอบุญขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชม
มาว่าแล้ว
ฝากกดไลก์กด Subscribe ให้เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า
อ้าว เลา เลา